คุณต้องเข้าใจอย่างนี้คือเวลาคนศึกษาเรื่องเจ้าเนี่ยนะฮะโดยความสัมพันธ์ของเขากับส่วนต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะที่มัน ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษคือมันเป็น traditionalist หรือว่าแบบจารีตนิยมเยอะคือมันไม่ใช่แบบสมัยใหม่คือพอเราพูดถึงสมัยใหม่เนี่ยเอาอย่างทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายทุนพรรคหรือเป็นนายกเนี่ยเราคิดถึงแง่เอาเรียกคนนู้นคนนี้มาสั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าเนี่ยแต่ในแต่เขาไม่เคยทำแบบนี้มันทำไม่ได้คือแม้ทั้งกับทหารเองเนี่ยเขาต้องรักษาความสัมพันธ์ในลักษณะแบบเจ้าอ่ะนึกออกอย่างในหลวงภูมิพลเองเขาซึ่งจริงเนี่ยหลังๆก็เจอคนน้อยมากนะฮะมีความสัมพันธ์ กับคนในลักษณะที่กับเปรมเองก็สัมพันธ์น้อยนะที่พูดจริงๆหลายปีบางทีไม่เคยเจอกันมีอะไรเงี้ยแต่คือกลไกเหล่านี้มันเป็นกลไกที่พิทักษ์สถานะของเจ้าไว้ไงฮะแล้วเขาพยายามจะทำอะไรก็ตามที่เขามองว่ามันจะสามารถพิทักษ์สถาบันนี้ได้หรือไม่ก็เขามองว่ามันมีอะไรที่เป็นอันตรายต่อสถาบันนี้เขาพยายามจะเล่นงานสิ่งที่เขามองว่าเป็นอันตรายนั้น
อืม อ๋อ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าวังเนี่ยหรือ Royal Family ซึ่ง มีคนน้อยมากอะใช่ไหมโดยเฉพาะ background ที่บอกเนี่ยฮะก็คือเป็นครอบครัวที่เล็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องระวังมากในความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเลยนะฮะ
ครับ
คนของเขาที่เป็นคนของเขาจริงๆเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกก็คืออย่างพวกพระองค์เจ้าไทยอันนี้ใกล้ชิดจริงนะแต่ว่าความสัมพันธ์กับกลไกรัฐส่วนอื่นๆโดยเฉพาะกลไกรัฐสมัยใหม่เนี่ยตั้งแต่นายกจนถึงผบ.ทบ.ไปถึงพรรคการเมืองยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะแล้วยิ่งช่วงหลังความสัมพันธ์ระหว่างวังเนี่ยวังในความหมายที่เจ้าที่เป็นครอบครัวเล็กๆเนี่ย
วัชโรไทย
กับการเมืองที่กว้างออกไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการเมืองของระดับพรรคการเมืองเนี่ยมันยิ่งห่างใหญ่เลยนะฮะเจ้าเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับพวกพรรคการเมืองและองค์กรมวลชนพวกนี้อยู่แล้วไงฮะเขาอยู่ๆเขาจะเรียกคนพวกนี้เข้าไปเพื่อสั่งนู่นสั่งนี่ต่อให้เรียกไปอย่างลับๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ นะฮะเขาระวังเขารักษาลักษณะเรื่องพวกนี้มาก นานๆเนี่ยในช่วงวิกฤตใช่ไอ้การวิเคราะห์การเมืองสมัยใหม่เนี่ยของโดยเฉพาะของกูรูทั้งหลายแล้วก็มันลงมาดูแล้วเสื้อแดงเต็มไปหมดเนี่ยมันง่ายอ่ะคือเวลาคุณพูดว่าคนนั้นสั่งคนนี้สั่งคนอย่างนู้นอย่างนี้สั่งเนี่ยมันเหมือนเข้าใจง่ายไงแล้วเหมือนเป็นรูปธรรมดีอ่ะแต่ในทางรูปธรรมปฏิบัติมันไม่ใช่หรอกอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วที่เสื้อแดงที่ว่าเนี่ยคนนั่นสั่งฆ่าหาสั่งยิงอะไรเนี่ยพูดกันตรงๆนะมันไม่มีหรอกนะฮะในโลกปัจจุบันสมัยใหม่ที่มันในยุคนี้มันไม่มีว่าเจ้าเรียกคนนี้เข้าไปในวังให้คุณฆ่าเสื้อแดงเลยมันไม่มีหรอกแต่ที่มันน่าสนใจของการเชื่อแบบนี้เนี่ยมันผมว่ามันเป็นด้านกลับอะคือจริงๆแล้วเสื้อแดงจำนวนมากเลยเนี่ยมาจากเอาเข้าจริงก็คือเชียร์เจ้านั่นแหละหวังชาวบ้านทั้งหลายแหละก็เชื่อเจ้าแล้วคือผลจากการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐไทยเข้ามาในหมู่ชาวบ้านซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าในหลวงเป็นคนช่วยเรื่อง14ตุลาเป็นคนออกมาระงับศึก14ตุลาเป็นคนออกมาระงับศึกพฤษภาธมิฬเนี่ยซึ่งความจริงแล้วมันมีความซับซ้อนกว่านั้นเนี่ยแต่มันเข้าไปในหัวชาวบ้านเยอะจนกระทั่งว่าพอถึงปี53เนี่ยในหลวงไม่ออกมาเนี่ยในหลวงไม่ออกมาขึ้นมาผมมันก็เลยสวิงกลับเลยไงจำไปความรู้สึกว่าเขาสั่งฆ่าความจริงถามว่ามีการสั่งฆ่าจริงไม่มีหรอกแม้นั่ง6ตุลาเนี่ยก็ไม่มี
แค่ไม่ห้ามก็โห
เอ้าเหรอ
6 ตุลาเนี่ย6ตุลาเนี่ยผมทุ่มเวลาศึกษาทั้งชีวิตเนี่ยเราพยายามจะหา
แล้ว
connection อันนี้ให้ได้แต่ความจริงแล้วมันไม่มี
มีแค่เพลงเราสู้เอง
เดิมทีเดียวความสัมพันธ์แต่ไหนแต่ไรเขาไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ในแง่สั่งแบบนั้นอยู่แล้วฮะ
อืมอืม
ผมมีกรณีหนึ่งอาจารย์ที
สั่งให้นายกทำอย่างงู้น สั่งให้ผู้บัญชาการ
่เรื่องของการ
คือสั่งให้นายกนี่อยากเอาอย่างง่ายย้อนกลับไปที่6 ตุลานะแม้กระทั่งอย่างลูกเสือชาวบ้านเนี่ยเขาสั่งไหมว่าให้ไปบุกธรรมศาสตร์เขาไม่ได้สั่งหรอก เฮ้ยคุณไปบุกธรรมศาสตร์นะอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอก
อืม
แต่เขาสั่งทางอ้อมหรือเปล่า
แต่เขา
ไปทำอะไรหน่อยอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าแม้กระทั่งอ้อมๆแบบนั้นก็ไม่น่าจะมีแต่เขารู้ไหมว่ากำลังทำอยู่รู้แล้วโดยภาพรวมเนี่ยรัฐไทยเนี่ยตั้งแต่30เป็นต้นมา1930โทษ2530เป็นต้นมาเนี่ยมันมีน่ะที่
เอาเหรอ
modernize ขึ้นเยอะคือว่าถ้าคุณจะสั่งการอะไรเนี่ยมันต้องทำอย่างเป็นทางการแต่ตั้งแต่เนี่ยผ่านประเทศไทยก้าวกระโดดเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยระบบราชการทั้งหลายแหล่มันนั้นเนี่ยคือถ้าไม่มีการสั่งจริงๆเนี่ยมันก็คือไม่ได้สั่งในความหมายที่คุณสั่งให้ทำนู่นทำนี่เนี่ยแล้วความสัมพันธ์กับระหว่างเจ้ากับกลไกรัฐพวกนี้เนี่ยมันยิ่งมีลักษณะในเชิงแบบ modern อย่างเงี้ยที่ว่าโอ๊ยคุณเรียกไปสั่งการเรียกอะไรนี่น้อยมากจริงๆแต่ยิ่งหลังๆเนี่ยเป็นเวลาเป็น10 ปีแล้วมันแทบไม่มีกรณีอย่างนี้เลยแล้วพอมันแทบไม่มีกรณีอย่างนี้ความสัมพันธ์ของเขากับกลไกส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าอย่างพรรคการเมืองทหารเป็นอะไรมันก็เลยนี่นะ informal หรือแบบไม่เป็นทางการเยอะนั้นคนเสื้อแดงกับชาวบ้านเนี่ยเขาก็พยายามเนื่องจากเขาเข้าใจในเชิงรูปธรรมอย่างนี้ซึ่งพอเข้าใจได้นะฮะเขาเลยมองในแง่ที่ว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ย มันต้องมาจากการสั่งของกษัตริย์แน่ๆ
อืม
แล้วบางทีผมฟังมากๆผมก็รู้สึกมันเป็นไอรอนีมากเลยนะที่ไม่รู้ตัวว่าคนเสื้อแดงใต้ดินจำนวนมากเนี่ยที่ด่าเจ้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเจ้าเนี่ยเหมือนเทวดาเลยเอาเข้าจริงๆเนี่ยสั่งได้ทุกอย่างเลยคือวางแผนอยู่เบื้องหลังเรื่องการเมืองไทยเนี่ย245เป็นปัจจุบันหมดเลยนะทุกเรื่องเลยคือเป็นคนสั่งทำนู่นทำนี่สั่งแล้วอยู่เบื้องหลังหมดโดยที่ผมเคยไปเขียนเตือนถือหลายๆคนนะว่าโดยที่บรรดามิตรสหายทั้งหลายไม่รู้ตัวว่าคุณเนี่ยทำให้คนเนี่ยเป็นเทวดาจริงๆอันนี้จริงๆเลยนะคือมีแต่เทวดาเท่านั้นใช่ไหมฮะซึ่งมีความสามารถระดับเนี้ยที่สามารถวางแผนควบคุม
อืม อืม
สั่งการทุกอย่างได้หมดเลยความเร็วทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของเทวดาคนนี้แต่โอเคเชียร์เจ้าว่าเนี่ยพวกนี้ทำให้เจ้าเป็นเทวดาเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเลยนะฮะว่า ไอ้วาทกรรมด่าเจ้าของวิทยุใต้ดินเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย มันคือการทำให้เจ้าเป็นเทวดาคือระบบวิธีคิดเนี่ยไม่ต่างจากเดิมที่เคยโตขึ้นมาในวัฒนธรรมแบบนี้เลย
อืม จริงจริง
คืออธิบายว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีความสามารถเป็นเทวดาวางแผนหมดสั่งการหมดทุกอย่างในโลกที่เป็นจริงนะไม่เคยมีอย่างนี้เลยนะฮะเพราะจริงๆเขาไม่ใช่เทวดาง่ายๆเลยทำไมไม่ผมรู้ได้แต่เนี่ยเวลาคุณด่าว่าเจ้าเป็นคนสั่งทำนู่นทำนี่สั่งนู่นทำนี่หมดทุกอย่างเนี่ยคุณไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังทำให้เขาเป็นเทวดาจริงๆซึ่งไอรอนีของเรื่องทั้งหมดในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการที่คอยเรียกว่า observe หรือศึกษาเรื่องการเมืองไทยนะมันเป็นตลกร้ายหนักมากๆเลยว่าโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยพวกที่แอนตี้เจ้าเนี่ยจริงๆแล้วในวิธีแอนตี้เจ้าหรือวิธีคิดของการแอนตี้เจ้าเนี่ยมันตรงกับวิธีเชียร์เจ้าโดยไม่รู้ตัวเลยคือมองเจ้าเป็นเทวดาที่มีความสามารถอย่างมหาศาลเลยอยู่เบื้องหลังทุกอย่างวางแผนทุกอย่างวางแผนได้หมดเลยจะทำรัฐประหารครั้งนู้นครั้งนี้เมื่อไหร่ ทำอย่างนู้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะสั่งการอย่างนี้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะคนที่เป็นได้อย่างนี้ขนาดนี้จริงๆอะคืออะไรคือเทวดาฮะ